โอ้โอ้โอ้ว่าแต่บทถึก สวัสดีครับ วันนี้ก็ มาย่ามเบ็ดเพียกครับผมใส่เบ็ดเพียกบ้องนี้แหละไปหันครับ ใส่เบ็ดร่าวหมานบ่หมานมาท่านหูหรอกเด้อย่ามเบิ่งก่อนครับ อยู่นี่แหละนี่ใต้นี่แหละมา หาเหยื่อบ่ได้ น้ำก็ไหลแห้งอยู่วันนี้ครับพี่น้อง เสียงหยังกึดกึดบางหนึ่ง กึดกึด ส่งส่งสิถือว่าพี่น้อง มันดึงอยู่ไหม โอ้ น้ำวุ่นแห้ง โอ้โอ้ แมนแมนถึกแล้ว โอ้ว่าแต่บทถึก โอ้ ไปแล้ว ป้าอย่างน้อยเนาะพี่น้อง โอ้ปลาข้าวปลาข้าว ข้าวตัวพี่น้อง ปลาข้าวครับ งานแล้วตัวหนึ่ง ปลาข้าว เกือบบุยู มัดไว้ก่อน โตไปอีก เมียนเขาว่าปลาสนาย ไตรสนาย โอ้ปลาลาดปลาลาดไตรกระจึงไตรกระจึง แม่ม กินลึกเถอะวะ อดบ่ได้น้องเอ้ย ครับ ต้องแก่เอาถึงเสือกเบ็ดไป ปลาเทโพ ถือแต่วางหัวแรงหุ่นวะ ปลาเทโพตัวหนึ่งน้ำ โอ้ได้แค่สามโตมือนี่ ปลาขาวตัวหนึ่งปลาเทโพตัวหนึ่ง ปลาหลาดตัวหนึ่ง อ่ะกลับเฮือนกลับบ้านก่อน สวัสดีครับโอ้ มื้อนี้ก็ กลับบ้านก่อน ให้เบ็ดก็ได้อยู่ปลาข้าวตัวหนึ่ง นี่ มาหอดฟังหอดนี่แล้วครับ นอก ครับ นี่ก็ได้ตัวหนึ่งครับ ครับ ข้าวใหญ่ครับ ได้สามโตมือนี้ บึง ป๋าเหย้าแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ป๋านำแน่เด้อ ครับพี่น้อง กดติดตามครับยกโปให้นำ <laughs> เออครับเนี่ย ลา พี่ลาน้องเพียงแค่นี้ละเนาะครับ ครับงานก่อนครับ โอ้